อีกคลิปหนึ่งครับ ถ้ากรณีที่ว่าเรามีสื่อการสอนที่เป็นไฟล์ภาพนะครับ อย่างนี้เราสามารถใช้ปากกา Pen Tool pen mouse ของเราเนี่ยเขียนได้ไหมนะครับ ก็เขียนได้ครับ สมมติเราไปถ่ายแบบฝึกหัดมาจากนักเรียนนะครับในที่นี้ผมไม่ได้ถ่ายนะนะครับ ก็จะกลายเป็นภาพเนาะจะเป็นภาพที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรา เราก็เอาภาพจากโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยทำการลงเครื่องนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ โดยการอาจจะเป็นส่งไลน์ก็ได้หรือการ Copy ข้อมูลก็ได้นะครับ ง่ายๆคือส่งไลน์แล้วก๊อปลงมาใส่คอมพิวเตอร์ของเราสมมติว่านี่คือหนังสือที่ผมถ่ายมาจากแบบฝึกหัดนะครับ สมมุติสมมุตินะ แต่ไม่ใช่หรอกนะครับ ก็เป็นไฟล์ภาพนะดาวน์โหลดมาจากไลน์นะครับอ่านี่เป็นไฟล์ของผอ.เขตพบเพื่อนครูนะครับ แล้วก็นำไฟล์ที่เราเป็นแบบติ้งต่างว่าเป็นแบบฝึกหัดเนี่ยนะครับ สอนนักเรียนได้นะครับ โดยที่นะครับใช้เครื่องมือเหมือนเดิมครับ ตรงนี้เลยนะครับ ไปที่ Pen Tool นะครับ ก็ใช้เขียนตามปกตินะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยคลิปนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีแบบฝึกหัดนะครับ จริงๆนะแล้วก็เขียนตามอะไรไปนะครับ ตามนี้เลย อธิบาย หรือจะเติมคำในช่องว่างอะไรประมาณนี้ครับ ใช้ในการอสอนนักเรียนทางออนไลน์ได้นะครับ สรุปนะครับ สรุปให้ในคลิปนี้นะครับ Pen Tool แล้วก็โปรแกรม Elic Pen ที่ใช้ร่วมกันเนี่ยสามารถใช้กับไฟล์อะไรได้บ้างเอ่ยหนึ่งคือเขียนจอคอมได้ อาจจะใช้ Blackboard หรือ Whiteboard นะครับที่ได้เริ่มต้นไปนะครับ อันนี้นะครับใช้เขียนได้หนึ่งละนะครับ ใช้เขียนได้เลยนะครับสำหรับครูที่ต้องการใช้พื้นที่ของกระดานไวท์บอร์ดนะครับสองครับใช้กับส่วนของไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ ทบทวนให้นะครับเนี่ยสรุปให้นะครับ ก็เขียนลงไปเลยครับเนี่ยเขียนสอนเน้นข้อความนะครับ เขียนได้เลยอะไรก็ว่าไปศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วแต่ลายมือใครลายมือมันนะครับสามนะครับ PowerPoint นะครับ ไฟล์ PowerPoint มี PowerPoint เป็นสื่อการสอนก็เอามาใช้ได้นะครับ ที่เคยทำให้ดูในคลิปที่แล้วนะครับ PowerPoint ก็เขียนได้นะครับ เขียนใส่ PowerPoint เลยอธิบายนะครับ อธิบายใน PowerPoint ได้เลยนะนี่ทบทวนให้ครับ อย่าลืมเปลี่ยนเป็นปากกาทุกครั้งนะครับ ถ้าจะเขียน ยินดีต้อนรับอะไรก็ว่าไปนะการศึกษาอะไรก็ว่าไปเนาะในการสอน ต่อไปครับ PowerPoint ก็ได้ สามารถเขียนกับรูปได้ไหมได้ครับ เขียนกับรูปก็ได้ ในคลิปนี้เองนะครับที่ได้ ที่ได้นำเสนอไปเมื่อกี้นะครับ เขียนกับรูปก็ได้ ใช้เครื่องมือ pen นะครับ เขียนได้เลยครับในพื้นที่นะครับผออะไรนโยบายอะไรก็ว่าไปนะครับ อยู่ที่เทคนิคการสอนของครูแต่ละคนนะครับ ก็สำหรับนะครับคลิปที่นำเสนอไปนะครับ หลายๆคลิปก็คือวิธีการใช้ปากกา pen mouse นะครับ ร่วมกับโปรแกรม Google Meet นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้คุณครูทุกท่านนะครับนำสิ่งที่ เรียกว่าไงสิ่งที่เป็นตัวช่วยแล้วกันเนาะตัวช่วยให้ครูเนี่ยสามารถสอนออนไลน์ได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอให้คุณครูทุกท่านนะครับสนุกกับการสอนออนไลน์ครับ ขอบคุณครับ